วันนี้เรามาพบกับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งค่าย ASUS ที่มาพร้อมกับ CPU Ryzen 7 4000 Series มาพร้อมการ์ดจอ RTX 3050 จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ Smartcom ออนไลน์ครับ วันนี้เรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่คอเกมมิ่งรู้จักกันดี
นั่นก็คือ ASUS TUF Gaming A15 รุ่น FA506IC-HN011T ครับ
ASUS TUF Gaming A15 ตัวนี้สเปคจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ
CPU AMD Ryzen 7 4800H ทำงาน 8 คอร์ 16 เทรด ความเร็ว 2.9 ถึง 4.2 GHz ครับ มาพร้อมกับการ์ดจอประสิทธิภาพกราฟิกอันทรงพลังอย่าง NVIDIA GeForce RTX 3050 RAM 8 GB บัส 3200 DDR4
ตัวนี้ให้เป็น SSD ขนาด 512 GB M.2
หน้าจอจะเป็นขนาด 15.6 นิ้ว Full HD 1920x1080 IPS 144 Hz วัสดุด้านนอกออกแบบมาสวยงามดุดัน แข็งแรงและทนทาน
สี Eclipse Grey มีหมุดสกรู 4 จุด และเว้า V-shape ด้านล่าง เพื่อง่ายต่อการเห็นไฟสถานะ
เรื่องการเชื่อมต่อมาแบบครบครันครับ ทั้งพอร์ต RJ45 HDMI USB 3.2 Type A 3 ช่อง Type C 1 ช่อง และช่องต่อหูฟังขนาด 3.5 1 ช่องครับ ฝาหลังมาพร้อมรูระบายอากาศแบบรังผึ้ง ระบายอากาศด้วยพัดลม Dual Fan จำนวน 2 ตัว ช่องระบายลมมีส่วนที่ด้านหลังและด้านขวาของตัวเครื่องครับ
ด้านบนจะเป็นกล้องเว็บแคม 720p พร้อมไมโครโฟนคู่
คีย์บอร์ดจะมีปุ่ม numeric มาให้ และจะมีไฟ RGB สามารถปรับสีไฟได้ครับ ตัว ASUS TUF A15 มาพร้อมระบบตัดเสียงรอบข้างด้วย AI Noise Cancelling รองรับ SSD M.2 สามารถอัปเกรดได้
ผ่านมาตรฐาน Military Grade เช่น การตกหล่น การสั่นสะเทือน สภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร อุณหภูมิและความชื้นที่ไม่ปกติ และยังรองรับ Wi-Fi 6 Bluetooth 5.1 อีกด้วย
มาพร้อม Windows 10 Home แท้
ASUS TUF Gaming A15 ราคาเพียง 29,990 บาท รับประกัน 2 ปี ลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อ สามารถติดต่อสอบถามที่ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตนะครับ วันนี้ Smartcom ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ